เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางอังคสุดาบำรุงสุข ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดภูยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1 ผู้ส่งผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ปีการศึกษา 2563 ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการค่ะ ข้าพเจ้ามีแนวปฏิบัติในการครองตน ครองคน ครองงาน ดังนี้ค่ะ การครองตน ข้าพเจ้ายึดถือแนวปฏิบัติในจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงเวลา รักษาวินัย ประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย การครองคน กิจกรรมที่ทำร่วมกับผู้ร่วมงานในโรงเรียน ร่วมจัดกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน การครองงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างสร้างสรรค์ จนเกิดความสำเร็จ โดยสอนกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา การครองงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่รับมอบหมายอย่างสร้างสรรค์จนเกิดความสำเร็จ งานที่ได้รับมอบหมาย เช่น เป็นหัวหน้าสายระดับปฐมวัย รับผิดชอบโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการบัณฑิตน้อยก้าวสู่ความสำเร็จ กิจกรรมประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ เอกสารประจำชั้น สื่อการสอน และวิจัยในชั้นเรียน จากการที่ข้าพเจ้าครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับความร่วมมือจากเพื่อนครูในสายชั้นอนุบาลด้วยกัน ทำให้ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 อยู่ในระดับดีมากค่ะ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ 100,000 ครูดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันระบายสีเทียนของอบจ.กำแพงเพชร การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณลักษณะของครู ข้าพเจ้ามีลักษณะประชาธิปไตย โดยให้เด็กๆเข้าเลือกตั้งประธานนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีทักษะที่เหมาะสม ปกครองนักเรียนด้วยความยุติธรรม ตัวชี้วัดที่ 2 การวางแผนการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นบูรณาการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การประเมินตัวชี้วัดที่ 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกระบวนการเรียนรู้ตามธรรมชาติวิชา เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ฝึกทักษะกระบวนการคิด จัดกิจกรรมการเรียนที่หลากหลายวิธี และเหมาะสมกับผู้เรียน การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่ 2 ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าติดตามพฤติกรรมของนักเรียน โดยออกเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดชั้นเรียนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย กำหนดระเบียบวินัยในการเรียนรู้ร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดบรรยากาศทางกายภาพ ข้าพเจ้าจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3 การวัดผลประเมินผล ข้าพเจ้ามีการศึกษาเครื่องมือวัดประเมินผลด้านการจัดการชั้นเรียน และมีการประเมินพัฒนาการของเด็กแต่ละด้านให้มีความเหมาะสมกับวัย การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ประกาศชมเชยจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน ข้อ 1 นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง 8 ข้อ คิดเป็น100% ข้อ 2 นักเรียนประพฤติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็น100% องค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรม เป็นคณะวิทยากรอบรมการสอนโคไฟสเต็ปและอบรมต่างๆ ทั้งออนไลน์และที่หน่วยงานจัดให้ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ ข้าพเจ้าได้จัดทำกิจกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งใช้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยทำการสอนวิทยาศาสตร์ทุกวันอังคาร ใน 1 เทอมจะสอน 10 กิจกรรม ใน 1 ปีการศึกษา เด็กจะได้เรียนรู้กิจกรรมวิทยาศาสตร์ 20 กิจกรรม จากการที่ข้าพเจ้าให้ความรัก เมตตา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาดีขึ้นค่ะ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับฟังการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ